สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งบนของหนุ่มขอนแก่นครับ สูตรของอาจารย์ได้แปดกับเก้า ตัวรองก็คือศูนย์กับหนึ่งทุกท่าน ตามนี้ครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชัดเจน ไปเก่งกันดูครับ ตัวไหนจะมาวิน สูตรของอาจารย์ได้แปดกับเก้า รองศูนย์กับหนึ่ง มาต่อกันที่ข้อมูลรูปแบบนี้ทุกท่าน ใบแรกที่ผมลงให้ไปนั้น ปรากฏว่าเป็นใบปลอมทุกท่าน เป็นใบปลอม อาจารย์เจ้าของข้อมูลลงใบแท้มาให้แล้วนะครับ ก็คือใบฝั่งทางขวา เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน จัดไปครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ สูตรงวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุดนะครับ หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรของอาจารย์ได้สามกับห้า สาม สองครับ ตัวเดียวชนก็คือเลขสาม วิ่งสามนะครับ ในส่วนเลขชุดของอาจารย์ก็จะอยู่ด้านล่าง อาจารย์มีแนวทางมาให้ทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันทุกท่าน ก็จะมีสอง สาม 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 ห้า แล้วก็สอง ห้า สอง สาม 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 ห้า สอง ห้า ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ ถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่าน เป็นเพียงแนวทางของอาจารย์เท่านั้น ต่อมาใครรอแนวทางพิกัดบน แนวทางของแอดออสมาแล้วครับ เลขเด่นสามตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มีเลขสาม สามเข้าตำแหน่งหลักหน่วยนะครับหวยออกเก้าศูนย์สาม งวดก่อนนั้นนั้นของอาจารย์มาสองตัว มีเก้ากับศูนย์ งวดที่ออกศูนย์หนึ่งเก้า ทางเดินเลขของอาจารย์สองงวดหลังสุดประมาณนี้ งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้สาม สี่ ห้าทุกท่าน สาม สี่ ห้า จัดไปครับ พิกัดบนของแอดออส ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางพิกัดล่าง พิกัดล่างของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับมีเลขเก้า หวยออกเก้าเก้าล่างเนาะ งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวา หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรของอาจารย์ได้สาม สี่ ห้าทุกท่านสาม สี่ ห้า ไปเก็งกันดูครับตัวไหนจะมา แนวทางพิกัดบนพิกัดล่างของแอดออส ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นครบบนของ Apple ครับเลขเด่นของอาจารย์ลงไปให้แล้วก่อนหน้านั้นเพิ่มเติม ก็จะเป็นข้อมูลจับวินสามตัวนะครับแคปหน้าจอเอาทุกท่าน อาจารย์ใจดีจัดทำข้อมูลนี้ขึ้นมาให้นะครับ ผมก็นำมาฝากผู้ชมเนาะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดกลมนะครับใบนี้เป็นแนวทางมาครบบนมาครบล่าง เลขเด่นมาครบบนของอาจารย์อยู่ในส่วนด้านบนครับได้เลขเด่นทั้งหมดหกตัว ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม หก แปด เก้าทุกท่าน หนึ่ง สอง สาม หก แปด เก้า มาครบล่างของอาจารย์ได้เลขเด่นห้าตัวนะครับ ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เก้า จัดไปทุกท่านจับมัดรวมเข้าคู่กันดูนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางหลักร้อยบน ของใบ แอด เค สิบสาม นะครับ สูตรของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ทุกท่าน ตัวเต็มของอาจารย์ ก็จะมีหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง ห้าทุกท่าน หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง ห้า ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือสอง ห้า หก เจ็ดนะครับ สอง ห้า หก เจ็ด ตามนี้ทุกท่านข้อมูลหลักร้อยแล้วก็จะมีตัวเด่นมาให้เพิ่มเติม แนวทางของ by แอด เค สิบสาม อีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์ครับก็จะเป็นแนวทางสิบบน สูตรสิบบนของอาจารย์ได้เลขเด่นสองตัวทุกท่าน ได้หนึ่งกับเก้า ได้หนึ่งกับเก้านะครับ แนวทางของ by แอด เค สิบสาม ต่อมาใครรอแนวทางหลักร้อยของอาจารย์อินทร์เทวนคร มาแล้วครับงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขเก้า เข้าติดต่อกันมาแล้วสามงวดนะครับผมลงให้ทั้งหมดเลยแคปหน้าจอใบนี้ไปนะครับพร้อมกับสถิติไปไล่เรียงดูได้เพิ่มเติมครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่านฝั่งทางซ้ายหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรหลักร้อยของอาจารย์ได้แปดหกศูนย์หนึ่งเก้าสี่สองนะครับทั้งหมดเจ็ดตัว จัดไปทุกท่านแปดหกศูนย์หนึ่งเก้าสี่ สอง หนึ่งมิถุนายนชัดเจนครับมาลุ้นกันทุกท่านตัวไหนจะมาหลักร้อย แนวทางของอาจารย์อินทร์เทวนคร ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบบนตัวเดียวของแอดรัชนกมีโชคครับ สูตรของอาจารย์ได้เลขหนึ่งทุกท่านได้เลขหนึ่งนะครับ มาลุ้นกันจะมาหลักสิบไหม สิบบนตัวเดียวใครตามสูตรไหนของอาจารย์อยู่ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ส่วนใบนี้เป็นแนวทางหน่วยบนสามตัวทุกท่านหน่วยบนสามตัว สูตรงวดใหม่ของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดนะครับหกเจ็ดแปด แนวทางของแอดรัชนกมีโชค ส่วนใบนี้อาจารย์สรุปบนมาให้นะครับทุกท่านงวดใหม่ชัดเจนเนาะ หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์บอกว่าวิ่งบนหกทุกท่านวิ่งบนหก เลขชุดสามตัวของอาจารย์ได้สี่หนึ่งหกชุดเดียวสองตัวก็คือหนึ่งหกทุกท่าน จัดไปครับใครตามข้อมูลใครตามแนวทางของแอดรัชนกมีโชคใบนี้อาจารย์ใจดีสรุปบนมาให้แล้วนะครับ สี่หนึ่งหก หนึ่งหกวิ่งบนเลขหกครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสอนอบนรูปแบบนี้เลขเด่นสามตัวงวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับผมเจอมาพร้อมกับงวดใหม่ ก็นำมาฝากทุกท่าน ชอบก็รับไปพิจารณาดูนะครับไม่ชอบอย่างไรก็ผ่าน สูตรของอาจารย์งวดใหม่ได้เก้าศูนย์หนึ่งทุกท่านเก้าศูนย์หนึ่ง ตามนี้ครับ แนวทางเด่นสอนอบน มาต่อกันที่เด่นสอนอบน วี หนึ่ง เลขเด่นสองตัวของแอดมังกรเดียวดาย งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าสองตัวเลยนะครับสองตำแหน่ง มีศูนย์เข้าสิบมีสามเข้าหน่วยนะครับเพื่อออกเก้าศูนย์สาม ใบนี้ผมก็ลงให้นะครับทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา เด่นสอนอบน วี หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตร วี หนึ่ง ของอาจารย์ได้หนึ่งกับห้าทุกท่านหนึ่งกับห้า มาลุ้นกันตัวไหนจะมาหลักสิบ ตัวไหนจะมาหลักหน่วยดีทุกท่านครับ แนวทางของแอดมังกรเดียวดาย ใบเต็มก็จะประมาณนี้ อาจารย์มีอีกสูตรหนึ่งนะครับเด่นสอนอบน วี สอง คือใบนี้ครับ วี สอง งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้แนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับมีเลขสามเข้าตำแหน่งหลักหน่วยบน งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวานะครับ เด่นสอนอบน วี สอง สูตรของอาจารย์ได้หนึ่งกับสองทุกท่านหนึ่งกับสอง วันที่ชัดเจนนะครับ ตามนี้ทุกท่าน แนวทางของแอดมังกรเดียวดาย เด่นสอนอบน วี หนึ่ง แล้วก็เด่นสอนอบน วี สอง ถัดมาจะเป็นแนวทางเลขตารางหวยดังวัดป่าครับ เลขในตารางด้านบนของอาจารย์ได้แปดกับหนึ่งตรงกลางได้ห้ากับสี่ข้างล่างมีเก้ากับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ครับ ด้านล่างก็จะเป็นเลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นครับบนวิ่งสี่ เลขชุดของอาจารย์ก็มีทั้งหมดสี่ชุดนะครับ สี่ หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า ล่างวิ่งศูนย์ชุดล่างของอาจารย์ก็มี ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 สี่ ศูนย์ครับ ตามนี้ ด้านบนก็จะมีชุดเบิ้ลด้วยนะครับสองชุดตรงนี้ ตามนี้ครับแนวทางของหวยดังวัดป่า วันที่อยู่ด้านบนสุดครับ หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถัดมาก็คู่โต๊ดบนล่างแนวทางของแอดนางฟ้า อาจารย์บอกว่าลูดหนึ่งกับแปดนะครับ เลขวินของอาจารย์ก็จะมีหนึ่ง แปด เก้า สอง สาม สี่จับเข้าคู่กันแล้วได้ตามนี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ครับ คู่โต๊ดบนล่าง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างของแอดวุฒ ล่างเด่นของอาจารย์ได้สองกับแปดนะครับเลขชุดก็มี สอง ห้า สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด ศูนย์ อาจารย์ติดดาวมา สอง ห้า กับ สอง ศูนย์ ทุกท่าน แล้วชุดกันก็จะอยู่ด้านล่างด้วยนะครับชุดหนึ่งอาจารย์ให้กัน ห้า ศูนย์ มา ตามนี้ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลแอดดังเม็ดทราย อาจารย์ให้แนวทางเลขหน้ามองล่างนะครับเลขหน้ามองล่างของอาจารย์ได้เลขเด่นสามตัว ก็จะมีสอง ห้า เก้าทุกท่านสอง ห้า เก้า วันที่ชัดเจนนะครับ หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังราวซ้ายมือเป็นแนวทางคู่โต๊ดครับอาจารย์ให้มาเป็นแนวทางทั้งหมด หกคู่ด้วยกันก็จะมี สี่ หก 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 สี่ เจ็ด หก เจ็ด สี่ แปด แล้วก็ หก แปด ครับ ส่วนใบฝั่งทางขวาเป็นข้อมูลแต้มรอสอนอบน แต้มรอสอนอบนของอาจารย์งวดใหม่ได้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ